องเอ๋ย ปลอดโปร่งแล้ว ออกมาเลยครับ
ไม่รู้จะถ่ายวิดีโอยังไง ถ่ายจนจะเต็มเมมแล้ว เอามือมือน้ำมันแบบเมื่อกี้เนี่ย
มันมีโหมดที่เรียกว่า format นะ แล้วเมมเราจะโล่งเหมือนเดิม
จัดให้แกหน่อย
งาทองเอ้ยออกมาเร็ว รออยู่ด้วยค่ะ
เมมพี่จะพร้อมใช้ทันที
อ่าเอาอย่ากลับหัวสิครับ
ไม่ออกละ
หลับเหรอ
คนมากวนใจแต่เช้าเลยนะ จะเดินซะหน่อยอ่ะอุตส่าห์พักทั้งคืน
จะหาสาวสักหน่อยก็ไม่ได้
นี่เล็งจนมืด ได้ได้ค่ะว่าเรากินข้าวเสร็จแล้ว
รออยู่ค่ะเยอะรออยู่ค่ะ
งาทองไม่เห็นพี่สุทธิแกโบกมาเหรอวะ พี่สุทธิแกโบกงาทองเอาโบกรถเหรอ ไม่ว่าโบก
จักรยานเร็ว
มาแล้วมาแล้วออกมาแล้วค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ๆ มาแล้ว
อาม่าอาม่าอย่าเดินตัดหนูนะ
เออ
ออกมาแล้วจ้าพ่อสุดหล่อพ่อคาสโนวา
เมื่อวานตัวสีเทา วันนี้ตัวสีแดง
สุดหล่อ เรียบร้อย อยู่หลังพ่อละหมด
หนู หนูลูก โอ้ยหล่อแท้
ขยับรถเดินหน้าเลยครับ รีโวสีดำขยับรถเดินหน้าเลยครับ เดินหน้ายาวๆเลยครับเดินหน้ายาวๆเลย รถที่จอดข้างทางขยับเดินหน้าเลยครับ
เอาถอยอีกห้าสิบเมตร
ถอยลูกถอย โอ้ยหล่อแท้
เดินหน้าเลยครับเดินหน้าเลยขอทางเดินหน่อยเดินหน้าเลยครับยาวๆเลย
เดี๋ยวเขาตกใจ
โอ้ยสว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 ย
สิบเมตรกำลังสวย
ถอยครับถอยครับถอยมาห้าสิบเมตร